Apple CarPlay เนี่ยแม่งค้างบ่อยชิบหายเลย แต่พอมาลงในตัวหน้าจอกลางเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับ ใช้งานยาวๆได้สบายๆเลย สวัสดีครับ อยู่กับผม ADBIG เจนณรงค์อินรุนครับ วิดีโอนี้ How to ครับ แนะนำวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชันบนตัวจอ Infotainment ของเจ้า BYD ATTO 3 น้องโยดานั่นเอง หลายๆ คนคงเคยเจอปัญหาอยู่แล้วแหละ ในเรื่องของการใช้งานใช่ไหมที่มันมีข้อจำกัดเยอะ โดยเฉพาะกับการใช้งานแผนที่นำทางครับ ที่โอ้โหแม่งหลุด ไม่รู้จะหลุดจะค้างหรือจอดำอะไรกันหนักหนา ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขเลยนะครับนำทางอยู่ไปต่างจังหวัดค้างบ้างอะไรบ้าง รวมถึงข้อจำกัดของตัวแอปพลิเคชันที่เขามีเนี่ยมันน้อยซะเหลือเกิน พวกซอฟต์แวร์เพลงนะครับ พวกซอฟต์แวร์อย่างพวกดูหนังหรือเกมนะครับ เราสามารถที่จะลงไปในตัวหน้าจอนะครับจอกลางนะฮะของเจ้า ATTO 3 ได้ โดยที่ไม่ต้องแฮกครับ ไม่ต้องแฮกไม่ให้วุ่นวายนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทหนึ่ง และอุปกรณ์ที่ใช้มีแค่ Flash Drive ตัวเดียว ขั้นตอนจะเป็นอย่างไร วิธีการจะเป็นอย่างไร ข้อควรระวังมีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า เอ๊ะ ไอแบบที่เราทำกันเนี่ยมันคืออะไร มันจะหมดประกันไหม หรือว่ามันจะมีผลเสียต่อรถหรือเปล่า อันดับแรกเลยอธิบายแบบนี้นะครับว่าตัวหน้าจอจอกลางของเจ้า ATTO 3 เนี่ยเขาจะเป็นจอในรูปแบบ Android ที่เขียนตัว UI UX ครอบไว้ ซึ่งรูปแบบการติดตั้งแบบนี้ก็คือการเอาตัวซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยที่เป็น .apk นะครับที่รองรับกับ Android มาติดตั้งให้กับเจ้าหน้าจอกลาง มันไม่ใช่วิธีการแฮกหน้าจอ ไม่ใช่วิธีการ root ต่างๆ ก็จอของเราจะอยู่เหมือนปกติ สามารถใช้งานได้ตามปกติ ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนแก้ไขแต่ประการใด แค่เอาตัวซอฟต์แวร์มาลงก็เท่านั้นเอง 2. ก่อนที่เราจะติดตั้งเรามาดูตัวอุปกรณ์ที่ต้องใช้และเตรียมไฟล์กันก่อนดีกว่านะครับสำหรับตัวอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับหลักๆเลยก็คือ Flash Drive ครับตัว Flash Drive นะครับเป็นความจุเท่าไหร่ก็ได้ขนาดเท่าไหร่ก็ได้เอาเหลือๆที่เรามีอยู่ หรือจะเป็นตัว external hard disk external SSD โดยขั้นตอนของเขานะครับให้เพื่อนๆ format ตัว Flash Drive ครับให้เป็นรูปแบบ FAT32 เพื่อให้ตัวหน้าจอนะฮะหน้าจอกลางของเขาเนี่ยอ่านข้อมูลได้นะครับได้หลังจากที่เรา format เป็น FAT32 เรียบร้อยนะครับให้เราสร้าง Folder ใน Flash Drive นะครับชื่อว่า third party apps นั่นเอง พอเสร็จแล้วปุ๊บนะครับตรงนี้เตรียม Flash Drive เรียบร้อย ให้เราดาวน์โหลดนะครับตัวไฟล์ APK ที่เราต้องการจะติดตั้งในตัวหน้าจอนะครับก็ผมดาวน์โหลดมาหลักๆ ก็จะเป็นตัว Google Map โหลดมาเป็นในฝั่งของตัว Gboard นะครับ Google Map ก็นำทางแน่นอนหลายๆคนรู้จัก Gboard ก็เอาไว้ใช้เผื่อเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทย และขั้นตอนต่อมาครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันสำหรับวิธีการติดตั้งก็ไม่ยากครับ ให้เพื่อนๆเอา Flash Drive ตัวนี้เสียบเข้ากับที่ตัว USB ด้านล่างตรงแอร์นะครับแอร์กลางนะเสียบผ่านตัว USB ที่เป็น USB Type A นะครับเพราะว่าพอร์ต USB Type A บนตัวรถเนี่ยจะเป็นพอร์ตที่สามารถโอนถ่ายข้อมูลได้ ตัวหน้าจอนะฮะก็จะเด้งนะครับขึ้นมาให้เราใส่รหัสนั่นเองนะครับหลังจากนั้นพอใส่รหัสเสร็จปุ๊บก็จะเด้งตัวซอฟต์แวร์บน USB ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็สามารถติ๊กเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะติดตั้งโปรแกรมไหนอย่างไร ในที่นี้ผมติ๊กเลือกทั้งหมดเลยรอติดตั้งนะครับกด install แค่นี้เป็นอันจบก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ ลงกันได้ไหมครับทำเป็นกันไหมถ้าทำไม่เป็นติดตรงไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวมาคอมเมนต์จะช่วยตอบให้นะครับ ส่วนตัวโปรแกรมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆดาวน์โหลดจากเว็บที่เชื่อถือได้นะครับ อย่างตัวผมเองก็ใช้เป็น APK เพียวซึ่งไอตัวเว็บนี้เท่าที่ไปเช็คมาแล้วก็มีความน่าเชื่อถือระดับหนึ่ง แต่ไม่แนะนำให้ไปโหลดตัวแอปแปลกๆ จากเว็บที่เราไม่รู้จักนะครับ หรือว่าบางทีเนี่ยถ้าเราไปโหลดเว็บแปลกๆเนี่ยอาจจะติดไวรัสแฝงมากับตัว APK ก็ได้ต้องระวังกันนะครับ ในฝั่งของการใช้งานนะฮะเท่าที่ผมลองมาอย่าง Google Map เองเนี่ยมันแตกต่างจากตัว Apple CarPlay มากเลยครับ เพราะ Apple CarPlay เนี่ยแม่งค้างบ่อยชิบหายเลย แต่พอมาลงในตัวหน้าจอกลางเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับ ใช้งานยาวๆได้สบายๆเลย แต่แนะนำนิดนึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้แอปพลิเคชันบนหน้าจอกลางเนี่ยที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต เช่นการนำทางต่างๆ หรือว่าดูหนังฟังเพลงอะไรก็ตามแต่เนี่ยที่ผ่านอินเทอร์เน็ตนะแนะนำว่าให้ใช้ตัว Hotspot ไปช่วยเชื่อมด้วย เปิด Hotspot ในมือถือ หรือใช้ตัวเป็น Hotspot เนี่ยเอามาติดรถไว้นะครับ เวลาจะใช้งานกันก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านในจุด Hotspot ตรงนั้น เพราะว่าถ้าใช้ซิมเดิมที่ติดมากับรถเนี่ยตัวข้อมูล Data เขามันมีไม่เยอะครับ เดี๋ยวมันจะหมดนะฮะ แล้วมันก็จะใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน ที่เปิดแอร์นะครับล็อกรถลำบากบนมือถือเนาะแนะนำแบบนั้นกัน ส่วนเรื่องความเสี่ยงในการติดตั้งนะครับ ผมไม่ขอรับผิดชอบใดๆนะครับ เพื่อนๆต้องรับผิดชอบตัวเองกันนะ ส่วนตัวผมนั้นผมรับความเสี่ยงได้ครับ ก็คัดเลือกซอฟต์แวร์ที่เชื่อถือได้ไว้ใจได้นะครับ ส่วนเรื่องประกันหน้าจออันนี้ผมก็พยายามไปถามมาหลายที่แล้ว ตอบไม่ตรงกันสักอย่างนะครับ อันนี้รับความเสี่ยงกันเองนะโอเคนะ เข้าใจตรงกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนติดปัญหายังไงนะครับ ถ้าแนะนำได้เดี๋ยวจะแนะนำให้คอมเมนต์ไว้ก็แล้วกัน ส่วนในเรื่องของการใช้งานต่างๆนะครับ ใช้แล้วเป็นไงบ้าง ลงแอปแล้วค้างไหมหรือใช้ได้ไหมอย่างไรนะครับ ก็อย่าลืมมาแชร์กันแล้วกันนะฮะเผื่อครั้งหน้าก็จะมาอัปเดตอะไรกัน ถ้าได้วิธีการปรับแต่งรถลงซอฟต์แวร์อะไรต่างๆ ที่มันง่ายกว่านี้ หรือว่ามีอะไรอยากจะแนะนำก็มาแนะนำกันได้นะฮะใต้คอมเมนต์นะ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ